ตัวนี้4,000น5 0 0ตัวนี้4,900ตัวใหญ่ตัวนี้1,290บาทใช่ฮะม,มันก็มี100เสียง100จังหวะครับมีแค่นั้นแหละแล้วก็ออปชั่นก็เล่นง่ายรับตัวนี้รับประกันได้1ปีนะครับรับประกันได้1ปี งานเป็นซิกเนเอคอร์อออดนะครับแต่แล้วก็ปล่อยเลยและมีรูปถือเพลงแถมมาใส่ถัดเน,น้นเป็นตามตัวเลขนะ เปิดเพ่ง่ายขอรู้ท้ลรองเพลงนะครับรับนไรไหนึ่งซึเจ็ดับเ็นรับเลยก็จะเใช่ใก็เอาเครื่องไปลงที่ d o a พอเห็น <c oughs> เอาเลยรับเลยเขา,ปาเป็นต้องพูดเรื่องเป็นูคนนั้นตั้งรอั้ง ไม้ร้านเี่นไม่เครื่องไม่ได้ไว้ลูกหลานเ,นล,านเล่นเล่นเองเลย,เล,ยเล่นเองเลย <c oughs> เล่นเองไม่เป็นอะไรเลยเปิดคังไม่เป็นไร <c oughs> เปิดรุ่นไหนไปครับรุ่น2อครับครับต้องเปิดเครื่องต่งๆกดตอนนี้คุณได้เพลงได้เพลงอะไรอยู่ครับแต่ขามนมครับกดกดเปิดเปิดแล้วก็เปิดหมุนบรรจงให้หมุปังเลยครับเออนั่นแหละครับครับครับแล้วก็กดลิทกดลิกเพิ่มครับลิกเพิ่มนะครับต้อง เป็นลูกไข่นะครับอ A H A H Y T H M า H Y T นะครับกดกดไปดตรงขวามือครับขวาปุ่มขวาขวามือ มันจะเป็นลูกไทรน,นะแล้วก็ผ่าผ่ากลางก,ก,ก่อนแล้วก็ใสจังหวะูนสามอ่ไปคูนสามนะครับใส่ใส่นูสามครับตรง แล้วก็ M อ H H ครับนะเป็นลูกไข่อยู่แล้วก็ผ่าซีนะครับใกล้ๆใๆตรงนั้นละครับแล้วกดกดแล้วก็ใส่ไมยเลขกตัวสามครับเรียกว่าบีกิ้งตั้งตังนะครับตั้งตัตุ๊กปุ่มแดงให้ผเดินครับ แล้วแล้วกดจุดนะครับแล้วกดจุดชั่วคราวซิงโคล์ Y N C กดซิงโคลครับ N C N C H Y N C ซิงโคล์ุดชั่วคราวอยู่ตรงอยู่อยู่ตรงปุ่มเลี้งแดงเลยครับอยู่ตรงปุ่มอยู่อ่ากดจุดชั่วคราวจุดแล้วแล้วกดซิงเกิลซิงเกิลเดียวเดียว ที่มีนิ้วมือคนนะ S S I N T A กดกอาวอ่ากดอ่าแล้วแล้วก็คอดคอีแต่คอดีนะมันจะไหวเลยวามลมาอ่าามหกห้าองหนึ่งหกสามามกห้าองหนหกรือพอจะหือคอร์ด ขอดีก็กดขอดกดขอดีที่แต่ไว้อ่ะลิมดำนะครับมันจะเดินัีหว่าเบรคออกอลองเล่นใช่ใช่ใช,ใช่ลึกขึ้นลึกขึ้นใช่ใช่แล้วก็เลือกลดตีลดจังหวะเลยครับ Oh, oh. ครับครับกดนิ้วคิ๊กเกิลลองเล่นดูครับลองเล่นดูถ้าถ้าไม่เข้าใจเข้ามาในพู่